กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ ช่อง Tor ch นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ ชื่อว่า มันคล้ายๆกับ map Dead by Daylight อะครับก็แต่มันเป็นเลโก้นะ <laughs> เลโก้ไอ้เหี้ย กูมาเล่นเกมเลโก้ ก็นี้เรา ไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เกมเลโก้ ก็คือเล Roblox นั่นเองนะครับ อาจจะลิ้นพันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ จากสี่ปีนะครับ ก็ ไม่ได้อัดคลิปนานมากหมดไฟกูหมดไฟนะไฟดับ นะครับหมดไฟตอนนี้เริ่มมีไฟแล้วครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามช่องทางผมด้วยนะครับเพราะผมจะทำช่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ก็อาจจะมีน้ำมูกอะไรบ้างเพราะว่าผม เป็นใครด้วยนะครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านนี้อะไรเนี่ยกูอ่านอังกฤษไม่เป็นด้วยเลยเป็นเซอร์นะครับผมเป็นเซอร์ ผมก็พอรู้เรื่องเกมนี้บ้างนะครับ เกมนี้มันเล่นยังไงวะกูเล่นไม่เป็นเว้ย โอ้ยเหี้ยนี่กูเล่นไม่เป็น กด กดอะไรกดเดินตรงนี้ครับ โอเคครับ กดย่อกด ตอนนี้ผมเล่นอยู่จอยนะครับ ก็ จะมีก็กูเจอฆาตกรเฮ้ยแม่งเจอมาก็เปิดเลย วิ่งเลยครับ วิ่งเลย ก็ผมไม่อยากเจอมันต้นเกมนะครับ ชิบหายแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย วิ่งหนีวิ่งหนีก่อนครับ ให้เพื่อนจัดการไปนะครับ เจอกับ กด อาร์ หนึ่ง เฮ้ย อาร์ หนึ่ง วะเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนี่หว่า นะเกมนี้ดีครับเกมนี้ดี ภาพอาจจะกากหน่อยๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ น่าจะสวย พอท่านผู้ชมชอบนะครับ ก็ ผมคิดถึง มากๆนะครับการอัดคลิปก็ คิดถึงโอ้ยเหี้ย เอาอะไรวะ เอากูเด้งอะไรอ่ะ เอ้า ฆาตกรออกครับท่านผู้ชม เหี้ยอะไรเนี่ย
A few moments.
นะครับ ก็มาแล้วครับผม Let's go baby มา กูจะเล่นหรือเปล่าในตานี้เนี่ยไอ้เหี้ยกูได้เป็นฆาตกรเนี่ย ได้นะครับ โอเค ศาลเจ้า ว้าว ศาลเจ้านะมีดาบด้วย กูเจอเจสันเอากูเป็นเจสันครับกู มาขอมาก็จัดให้นะครับ โอเคครับผม ผมไม่หาคนครับ ผมก็ไม่ค่อยเล่น เจอวะ เอาแล้ว เจอยังไง มัน มัน มันกูแหลกมากเลยนะครับ โดนครับ หวานเจี๊ยบ ยังไง โอ้โห โดนเลยวะ อ๋อ นะครับ โอ้แม่งไม่โดนนะครับ โอ้แม่งเลย แต่ผมวิ่งไวอยู่นะครับ มึงจะวิ่งวอล์กอะไรเยอะแยะ เอ้า มันเป็นไรวะ ล้มหมดนะครับ ล้มหมด ผมจะเจอ <laughs> คน มันกลัวผมหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แม่งเอ้ย เล่นยากว่ะ เล่นจอยยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ขนาดมือผมสักเท่าไหร่ โอ้มัน เจ็ดแม่ มึงล้มดิ ไอ้เหี้ย ตายยากนะไอ้ควาย อ่า โดนกูแล้วไอ้เหี้ย โอ้ได้ตัวหนึ่งครับ ไอ้เหี้ย มันไปมันมาไอ้ควาย มันอยู่เฉยไม่เป็นนะครับ อืม โดนแทงเลย โดนแขวนนะครับ ขอผมขอใช้ด้วยคำว่าแขวนแล้วกันนะครับ ตามหาคนตอนนี้ผมหาคนไม่เจอ โอ้ยอะไรเนี่ย ใช้เลยนะครับ โมโหแล้วนะ คนนั่นไงครับ มันกำลังไปช่วยเพื่อนครับ เอางูไอ้เหี้ย โอ้แม่งช่วยเพื่อนเสร็จพอดีครับ กูจื้อให้หนึ่งทีครับ ยังไง ยังไง ฟันธง ยังไงก็โดนครับ ช็อตนี้ โอ้โห ธรรมดาอยู่แล้วครับ ธรรมดาอยู่แล้วครับ อืม มันกระจอกนะครับตัวนี้ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เหลือเครื่องหนึ่งนะครับ กูน่าจะเอามึงแค่คนเดียวพอนะ มันก็ควรตายได้แล้วล่ะไอ้เหี้ย เหลือเหี้ยเยอะชิบหายเลย วุ่นวายสัตว์ โอเคครับ มันช่วยครับ ทำไมเหรอครับ โอ้แม่งเลย อืม ไอ้เหี้ย เก่งมากใช่ไหม มึงอยู่ไหนอะทีนี้ เอ้าไอ้เหี้ยบั๊กอ๋อนี่ไงนี่ไง มึงคงไม่รอดกับเพื่อนแล้วว่ะ โอเคไหม ไปไกลไกลตีนกู ไอ้เหี้ยตายครับ ยังไงก็ตายไม่ได้ทำ เฮ้ยมึงกวนตีนกูนะเนี่ย มึงจะออกไม่ออกวะหรือมึงไม่รู้จักประตูวะ เนี่ยมึงโดนกูแล้วเนี่ยช็อตนี้ครับโดนผมแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย ก็ แม่งรอดสามคน ถือว่ารอดไปนะก็ก็ ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับ ก็ได้คิวเดียว นะครับ เซอร์นะครับ ก็วิ่งเลยนะครับผม อึบอึบ เฮ้ยเจอแล้วครับผม เฮ้ยเฮ้ยมา โอ้โห เปิดมาก็เจอเลยอีเหี้ย หาตัว หาตัว ที่มันตามมาครับคุณผู้ชม ไปไหนดี เฮ้ยเหี้ยไม่มีจริงๆหรอ ทำไมเลยครับเพื่ออะไรครับมึงวอครับเพื่ออะไรเออโดนผมครับ ยังไงครับยังไง ยังไง เอาไอ้เหี้ยเอา ปึ๊บ ฉีกเลยครับฉีก ไอ้เหี้ยจูแรกกูก็โหดเหมือนกันนี่หว่าหรือมันเล่นอะไรของมันวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยร้อนร้อนร้อน เหี้ยแม่งงงเองเหี้ยเอ้ยเสียวจังวะเสียวเสียววะ เสียวนะครับตอนนี้ คือผมไม่ค่อยเล่นเก่งด้วย นะครับ เฮ้ยมัน ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไอ้เหี้ยโดนกู เฮ้ย เฮ้ยเจอ ไอ้เหี้ยมันไปแล้วไอ้สัส ปวดขี้แล้วปวดขี้แล้ว ปึ๊บ โอเคครับโดน โดน ยังไง ทางไหน ทางไม้ครับฉีกแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังจะปั่น ผมจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เล่นได้ครับตรงนี้เล่นได้ อือโดน กูไอ้เหี้ย กูจุกแค่สามเครื่องพอ ออกไฟเปล่า เฮ้ยโดนไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยดวงดีจริงๆหนึ่งเครื่องครับ ไอ้เหี้ย สวยเพื่อนสวย ยอมใจมึงจริงๆว่ะไอ้สัตว์ จะตายแล้วครับผู้ชม มันก็ยังตามผมนะครับ มันจะตามไม่เลิกด้วย มันก็ฉี่ยองรัวๆนะครับ เหมือนจะแค้นกูอะไรเงี้ย แต่มันทำอะไรกูไม่ได้ไง ตรงนี้ประตูครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ก็ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าทำร้ายกู ยังไงครับ จุกครับจุก ยังต่อได้อยู่นะครับ ตอนนี้ เอ้ยเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งอยู่นี่พอดี <coughs> ไอ้เหี้ยโดนมันเนี่ย มันหา กูโดนเลยวะ เยเดอ เสียงน้ำหาในปัญญาอ่อนอยู่แล้วเหี้ย ก็รอยยาวเพื่อนเพื่อนแม่งใจดีว่ะ อืออือขอบคุณครับเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนฮิวเราหน่อย มึงกดฮิวสิเพื่อน มันทิ่มยังไงกูวะน่ะ ผมยังต่อได้อยู่นะครับถ้ามันฮิวให้ผม ขอบคุณมากเพื่อนถือว่า very good เลยนะครับ โอเค thank you มาแล้ว กูว่ามา ข่วยเอ้ย มาอืม สวย เราก็โหดนี่ว่า ใจเย็นนะครับ เราต้องใจเย็น ตอนนี้เพื่อนเราถูกแบนครับ กูจะปั่นเสร็จแล้ว รอยนิดที่รัก รอฉันก่อน โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนึงครับ ผมจะไปช่วยเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เคยช่วยผม ผมก็ต้องช่วยเพื่อนนะครับ นั่นแหละพลังของฮีโร่ เฮ้ย มึงเฝ้าเลยเหรอวะ คืออะไรวะ มึงกลัวไม่ได้เล่นเหรอ โอเคเพื่อน มานี่ โทษเพื่อน พอดีไม่ค่อยชำนาญนะ เดี๋ยวช่วยให้ โอ้มันเป็นห่าอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย กูเริ่มร้อนแล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้ควาย โอ้ ขอโทษทีเพื่อน กูไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยวนี้วะ อะไรอยู่ มึงมาปะเนี่ย เหมือนจะมาครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ไอ้เหี้ยมันหายตัวนะตอนนี้ ตอนนี้มันหายตัวอยู่นะครับ อันนี้กูก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ เฮ้ย เอากูคิดว่าได้ไอ้เหี้ย โอเค แม่งไม่ต้องทำไอ้เหี้ยออกได้แล้วไอ้สัตว์ ข่วยเอ้ย เดี๋ยวผมจะไปเปิดประตูรอเพื่อนนะครับ ทำไมกูเห็นแก่ตัวอย่างงี้วะ <laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูว่าช่วยนะ ช่วยให้กำลังใจ ตอนนี้เพื่อนผมอยู่ไหนนะผมจะเปิดรอ แต่แม่งแม่งทำมาดีจัดว่ะ กูชอบว่ะ ไปช่วยเพื่อนกัน ไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนอยู่ไหนวะ กูไปเพื่อน <laughs> กูบายบายเพื่อน <laughs> ไม่เสียงไปยิงไปด้วยกันดิเออ มันอยู่นี่ป่าวะ มันจะอยู่นี่นะครับ แต่เราไม่ปล่อยให้เพื่อนตายแน่นอนครับ เพื่อนคือ ไป ไปช่วยกัน มึงอยู่นิ่งๆสิ เวลามีให้เห็นนะครับน้องๆ โอเค let's go แง้ไปทันครับ ตีมันก็ มันก็โง่อะเพื่อนครับ เพื่อนกูโดนตีปะนะ เหมือนเพื่อนจะโดนตีนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า โอ้คนแม่งไม่มีไฟฉายโว้ยตีกูดิไอ้ตีไม่โดนเลยมึงก็ยังเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้คอมึงอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ยเพื่อนกูก็เป็นว่าเพื่อนผมจะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ทีมเราชนะครับ ถือว่ารอดด้วยกันอ้าวรอดสองคนเหรอโถ่เว้ยอีกคนหนึ่งเป็นฆาตกรกูลืมโถ่เว้ยไม่เป็นไรนะครับถือว่าทีมเราชนะมีเรื่องของบั๊กอยู่นะครับบั๊กนิดนึงนะครับแต่ว่าสนุกนะครับก็จบไปแล้วกับเกม Dead by Daylight Lego นะครับก็เป็นอะไรที่ระทึกมากๆก็มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีความตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับก็ก็ขออย่าลืมก็ขอแค่ไม่กี่อย่างก็คือกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อันนั้นด้วยนะครับก็จะทำช่องไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเป้าหมายของตัวเองนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊มมั่ว